โอเคคนดูสวัสดีครับผมอยู่ช่องพีจุกจิกนะ ไปเจอคนดังครับผม <laughs> บิลลี่เบเกอร์นะครับนะ แต่ว่าน้องมีเงินไม่พร้อมนะ น้องมีเงินไม่สมบูรณ์นะ ผมจะขับไปเรื่อยๆนะ ใช่ผมจะขับไปเรื่อยๆเนี่ยมันแบบจะไปเองของมันเลยนะ หรือว่าจะไปทางไหนนะคนดู น้องมีเงินไอ้น้องสมบัตินะ น้องสมบัติไม่พร้อมเลยไป เดี๋ยวไปกันนะ ว่าเราไม่อยากเล่นกับใครนะเพราะรถมันไม่พร้อมจริงๆคนดูไม่พร้อมเลยอะ มันแบบไม่พร้อมเลยอะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะ ผมนี่เครียดเลยอะแบบนี้ ส่งเชงทั้งนั้นเลยนะ ประมาณส่งเชงทั้งนั้นเลย เสียวนี่เสียวมันหลับอะคนดู เนี่ยดูไฟกระพริบแบบแปลกๆอะ มันเป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้นะ ผมไม่เข้าใจเลย ไปผมขี่เรื่อยๆผมขอขี่เรื่อยๆก็แล้วกัน ไม่ซัดไม่อะไรนะคนดูขี่ไปเรื่อยๆ เนี่ยคือเสียงเครื่องดังเลย
Okay.
เสียงเครื่องดังเลย เราจะอยู่หลังเพื่อนไม่ได้นะเพราะว่ารถเรามันไม่สมบูรณ์นะ เราต้องอยู่ข้างหน้านะครับนะ ถ้าหลับก็ไม่เป็นไรคนดู โดส่งจริงอันนั้นเลย ขี่กันเรื่อยๆครับ ไม่อัดไม่อะไรนะ ไม่ น้องสมบัติไม่รู้เป็นไรนะน้ำมันก็ย้อย พอเราหมอบก็แค่ ระดับกลัวมันถอยไงคนดู กลัวมันถอยมากเลยตอนนี้ เหมือนมันได้ยินเสียงโซ่เราลิ้นอ่ะประมาณนั้นแหละคนดู ก็กี่คันนะ2 4 6 10 คันนะครับนะ10 คัน ขี่กันเรื่อยๆ เฮ้ยอะไรตายวะอ๋อไม่ใช่ โอ้สองเชงแล้วต่ำมากเลยอะ ขี่กันเรื่อยๆครับ ไปแล้วเนาะ ไปแล้ว ผมไม่รอดได้ไปก็ดู ไม่ไหวตามไม่ไหว ไปก่อนเลยครับตามไม่ไหว เสี้ยนจังแล้วเนี่ย กลัวจะบิดไงคนดู เสี้ยนแต่กลัวบิด แต่ว่าเราจะอยู่หลังก็ไม่ได้นะเราต้องไปอยู่หน้านะคนดู ดูสเตอร์เล็กจัดเลย <laughs> สเตอร์เล็กจัดเลยก็ดู สเตอร์แบบโคตรเล็กเลยอ่ะ เป็นเพราะอะไรวะ เป็นเพราะน้ำมันเก่าหรือเปล่าวะเออน้ำมันเก่าแล้วก็เราค้างไว้กันใช่หรือเปล่า รู้สึกว่ามันไม่น่าใช่นะ ผมก็ขับอยู่ประมาณนี้ ไปเรื่อยๆประมาณนี้ ส่งเช็คไม่มีเบรก <laughs> มาแล้วจ้า เนี่ยมันจะซัดได้แบบนี้แป๊บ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 นิดๆหน่อยๆนะคนดูนะ มันจะไปเยอะผมก็กลัวคนดู มันก็จะได้ซัดประมาณนี้แหละ แล้วเขาไปทางไหนกันวะ ผมก็ไม่รู้เลยเขาโอ้เขาไปไกลแล้วด้วย เขาไปไกลแล้วไปจ้า แม่มันเป็นบางช่วงอ่ะบางช่วงก็ได้ยินบางช่วงก็ไม่ได้ยินนะ ก็โคตรลั่นเลยอ่ะ เขาเรียกว่าพาบุกหรือเปล่าคนดู ไฟแดง ไฟแดงกันดู <laughs> นี่มันจะเล่นแค่ประมาณนี้ได้คนดู มันจะเล่นแบบประมาณนี้ได้ <laughs> ผมว่าไม่กล้าเลยจะเล่นเยอะนะมันเล่นประมาณนี้ได้ นั่นแหละ ผมเลยไม่กล้าเล่นเยอะไง ก็เลยแบบเปิ๊บเปิ๊บเปิ๊บแบบนี้ได้ต่อ3เกียร์สุดเลยอะ โอ้นู่นหมอมานู่น นู่น มาแล้ว ว่าคนเดียวเลยเว้ยฮอยยาลังกา ฮอยยา <laughs> หมอบเต็มที่เลยอะ ดู โอ้ โอ้ โหดจัด โอ้โห โอ้โห เสียแล้วเนี่ยเสียแล้วคนดูเห็นเขาหมอบก็อยากหมอบด้วยกันอะไรประมาณนั้นละ เสียแล้วเสียแล้ว โอ้โหโอ้โห สุดเกิน โอ้โห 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 อย่าดู อย่าดูน้องสมบัติว่าไง แซงดับนั่งแดก นั่งแดกแปลกตรงไหนอะ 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 นั่งแดกอะครับน้องๆแดกตรงไหนอะนั่งแดกแปลกตรงไหนถามก่อนนะนั่งแดกแปลกตรงไหน เฮ้ยกดปั่นเลยครับ รถเริ่มจะดับแล้ว รถเริ่มจะดับแล้วคนดู รถเริ่มจะดับแล้ว โอ้เข้าไปแล้ว ยังไม่ทันหมอบเลย ยังไม่ทันหมอบเลยคนดู โอ้โห รถเริ่มจะดับแล้วครับผม ยังไปไม่ถึงไหนเลย ยังไปไม่ถึงไหนเลยคนดู จะดับซะแล้ว เดี๋ยวก็ดูจบคลิปตอนนี้ก่อนนะ โอเคครับผมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปถึง 2,000 ติดตามไม่ว่ามากจะเร็วสักแค่ไหนสุดท้ายต้องไปลาหรือว่าลาไปก่อนสวัสดีครับผม
กูพยายามมามากพอและตอนนี้กูเหนื่อยล้านั่งดูกราฟบนหน้าจอกูกลับไปท้อไม่ได้แล้วมีคนข้างหลังยังนั่งรอ People behind คือรักแท้พ่อแม่ดูกูอยู่นอกจอกูบอกตัวเองอย่ายอมแพ้